สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เกียรติติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้สายว่าวมาแล่นว่าวอีกแล้วครับ FC เจ้าเก่าครับ จักว่าวอีหยังของเพิ่นครับ <laughs> สองห้องครับ บ่ใส่หัวแต่ว่าใส่หางเดียว โอ้ ซิ่งขนาดเลยครับ หัวโปโปครับ <laughs> ใส่หางเดียวหัวก็บ่ใส่ครับ เบิ่งเพิ่นสิปล่อย แล้วเบิ่งเพิ่นกำลังสิปล่อย เบิ่งกันดู เอา โยนเลย <laughs> บ่ขึ้น <laughs> นี่ครับ ที่จริงเฮาสิมาปล่อยว่าวจุฬากันครับ นี่ครับ ว่าวจุฬาสายแข็งตัวเก่าครับ นี่จุฬาจิ๋วครับ ตัวนี้ของน้องภูมิครับ จุฬาตัวจิ๋วปีกหักครับตัวนี้ พี่จุฬาสายแข็งเพิ่นครับ นี่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวสิปล่อยจุฬาสายแข็งตัวนี้ครับมื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นสิมาทดสอบว่าวสับปะรังเคอิหยังเพิ่นบุ จักสิขึ้นหรือบ่ เป็นตาอยากหัวครับ หัวก็บ่ใส่ ใส่หางเดียว โอ้ หัวโปโป พุ้น มีการไปปล่อยเชือกตื่มอีกต่างหาก จักสิขึ้นหรือบ่ขึ้นว่าว หมุนเบิดแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นหาลองมาปล่อย <laughs> แต่อยากหัวครับ โอ้ย ว่าวดีๆ งามๆ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนครับ บ่ขึ้น บ่ขึ้น ปล่อยว่าวจุฬานะเว้ย ลองบาดสุดท้าย หนึ่ง สอง ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ โอ้ย บ่ขึ้นจ้อย ปล่อยว่าวจุฬาครับ ไป นี่ครับ ตกใส่กกไม้ว่าหั่นนี่ครับ ว่าวจุฬาครับ ผมไปปีนเอาว่าหั่น แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใด สิขึ้นบ่ เสียศูนย์นะบ่จัก ปล่อยว่าวจุฬาครับ ครับผม ว่าวจุฬาน้องภูมิก็มัดเข้าสีเรียบร้อยครับ จุฬาสายแข็งตัวเก่าครับ เตรียมตัวปล่อยครับ รอลมแห้งๆ จั่งโยนบาดเดียว ว่าวสองห้องสับปะรังเคบ่ขึ้นจ้อยครับ เลยเอาจุฬามาปล่อย รอลมหัวใหญ่ๆ มาจั่งโยน เอาเทื่อเดียวขึ้นเลย นี่ บ่พอได้แล้วบ่นี่ เลยนี่ เลย บ่ขึ้นครับ ปีกแข็งนี่ขึ้นยากแน่ครับ แต่ว่าคันนี้ขึ้นแล้วขึ้นเลยคือกันล่ะครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นบ่ ขึ้นแต่ว่าสนูหันบ่มา เบาหัว โอ้ย ว่าหันตูดหัวลงมันเบาหัวครับ เฮ้ย ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ แต่ว่าสนูดับครับ สนูบ่มาเลย สนูดับไปครับ จุฬาสายแข็งครับ ขึ้นแต่ว่าสนูหันบ่หันครับ เรียบร้อยครับ โอ้ คันลมแฮงนิ่งครับตัวนี้ อย่างนิ่งเลยครับ แต่ว่าตูดหัวลงว่าหันนี่อยากเบาหัวแน่อยู่ครับ จุฬาสายแข็ง เดี๋ยวน้องภูมิกำลังไปสาวลงมาโยนใหม่อยู่ครับ สนูดับ เทิงสิตูดหัวขึ้นอีก มันอยากเบาอยู่นี่ มันอยากเบาหัวครับ มันอยากเบาหัว มาเอามาโยนอีกเทื่อนึงครับ น้องภูมิกำลังดึงลงครับ กำลังดึงลงโยนอีกเทื่อนึงครับ เพิ่นกำลังสาวเชือกมาอยู่ครับ พุ่น พุ่น ลงแล้วเรียบร้อยครับ ไป ลงใส่กกไม้ครับ เอามาโยนอีกเทื่อนึงครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ มัดสนูใหม่เรียบร้อยครับ อย่าบอกนะลูก อย่าบอก อย่าบอก อ่ะ ผมพูดมีโยนอีกแล้วครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ โอ้ สนูยางลั่นเลยครับ จุฬาสายแข็งครับ สนูมาแล้ว มื้อนี้สิปล่อยข้ามคืนอีกว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ จับขนาดครับ จับ จับ เบิ่งยามใดก็จับ เท่ขนาดครับ ว้า นี่เจ้าของว่าวเพิ่น <laughs> ยืนยิ้มมุยๆ คือเก่า ว่าวเพิ่นขึ้น <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ คันมักก็อย่าลืมกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ